ตอนนี้อยู่วัดปทุมวนารามนะครับ ติด บี ที เอส สยาม มาไหว้พระแล้วก็ทำทาน อันนี้ห้างพารากอนนะ มหาเจดีย์ นี่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เดินรอบ อันนี้ น่าจะเป็นวิหารนี่เป็นเป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์ เดินรอบหนึ่งรอบ ศาลาแปดสิบสี่ อันนี้ เป็น นี่เป็นพระพุทธรูปนะครับ ต้องถอดรองเท้า ตรงตรงนี้ไม่เคยเข้ามาที นี่เป็นพระพุทธรูป พระมหาเจดีย์ เดิน เวียนขวากันแล้วกันฮะ พระพุทธรูปก็มีชื่อคนที่ ได้เป็นคนที่สร้าง สิงหจารุ วง ทองเหลือ สุขุม มรจันทร์ บุญวิสุทธิ์ หานสิริสวัสดิ์ วงเสนา เต็มเจริญทรัพย์ อันนี้เป็นชื่อตระกูลคนที่สร้าง สิริเจน สิริเจนเต็มเจริญทรัพย์ ชุน พิไลพงศ์ มงคลเจียมวีระบรรยง กิตติยวัฒน์ เป็นชื่อ คนที่สร้าง อันนี้หงหงสกุลฮะ หงสกุล เกษมศรีเดี๋ยวเข้าไป นี่เป็น พระ พระมหาโพธิ์ นี่เป็นที่เก็บอัฐิ อะไรอ่ะ เก็บอัฐิคนที่เสียชีวิตเนี่ย ตรงนี้ไม่เคยเข้ามาที มาสามสี่รอบแล้ว ศรีมหาโพธิ์ครับ คะแนนด้วย คนเอา พวงมาลัยมันร้อย ต้นศรีมหาโพธิ์อุ๊ยมดกัด มดกัด ไปถอดรองเท้า โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเค